มันมีหลายคนบอกเฮ้ยไม่ได้บูลลี่นะไม่มีเงินสร้างบ้านแต่มีเงินซื้อรถอันนั้นไม่ใช่รถหนูรถพี่เน
สิบเก้าล้าน เอาไว้ให้ลูก ลูกสามคน หนูไปทำอะไรบ้างวะ
จริงไหม สิบเก้าล้านเดี๋ยวหนู
สิบเก้าล้าน แบ่งไว้ แบ่งแบ่งยังไงวะ
แบ่งยังไงดี เรื่องการใจครูเบียร์
เอาไว้ให้ลูก ลูกสามคน สิบเก้าล้านสิบเก้าล้าน เอาไว้ให้ลูกสามคนคนละ เอาไว้ให้ลูกทำทุนสิบเก้าล้านคนละซื้อบ้านแถวริมริมทะเล ไว้ทำธุรกิจ คนละห้าล้านอาหาร ห้าล้านไปแล้วไว้ทำร้านอาหาร
ไม่เลย
คนละสามล้านแบ่งให้ลูกสามคนคนละสามล้าน สามล้านสามคน สามสามเก้าก็เก้าล้านก็ยังเหลืออีกสิบล้านมาว่ะ ให้ลูกสามคนคนละสามล้านไว้แบบทำธุรกิจไว้เรียนหนังสืออ่าสามล้านแบ่งให้ลูกแบ่งเลยบัญชีบัญชีบัญชีให้ลูกคนละสามล้าน สามล้านเสร็จแล้วก็เหลืออีกสิบล้านใช่ไหม สิบล้านก็จะซื้อซื้อบ้านที่กรุงเทพ หลังนึงแล้วก็ ซื้อบ้านไม่เอาบ้านกรุงเทพ ซื้อบ้านแถวริมริมทะเล ไว้ทำธุรกิจ ไว้ทำร้านอาหาร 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 ไว้ทำอาหารร้านอาหารสัก ตีไปห้าล้านอ่ะ ก็ยังเหลืออีกห้าล้านสองแสน ทำร้านอาหารห้าล้าน ทำร้านอาหารสักสองสาขา โอ้โห ไม่อยากคิดเลยเหลือตั้งห้าล้านห้าล้านก็ ให้พี่จอยเลี้ยงหลาน
ต่อปีหลาน
จริงจริง แต่ว่าต้องให้หนูอยู่ซักผ้าด้วยสี่สิบปีนะ ต้องให้ เลี้ยงหลาน แล้วหลานก็ก็ให้ธุรกิจก็ให้ลูกไปเอาธุรกิจเสร็จธุรกิจลูกจะมีหลานกี่ลูกกี่คนก็แล้วแต่ก็ ก็ให้ไปคนละสามล้านแล้วก็ธุรกิจที่เหลือก็เออไว้ให้ลูกให้ให้ลูกให้หลานแบ่งหุ้นกันตลอดเออ ตายตายไป หลับแทนพี่เนยแล้ว
จริงจริงเราก็จริง ที่ไหนจะไม่ขาย <laughs> รุติยาเอออะไรครับจริงจังจริงจังจริงจัง เพราะว่าบ้านที่กาฬสินธุ์หนูก็สร้างให้แม่เอาส่วนตัวสร้างให้แม่ใช่ไหมคะ ทีนี้อันนี้ก็คือธุรกิจหนูส่วนตัวตั้งแต่
สิน หลายมันมีมันมีมันมีหลายคนบอกเฮ้ย ไม่ไม่ได้ไม่มีเงินซื้อบ้าน ไม่มีเงินสร้างบ้านแต่มีเงินซื้อรถ อันนั้นมันไม่ใช่รถหนูมันเป็นรถพี่เนนะ มันเป็นรถพี่เน มันเป็นรถพี่เนเหมือนเขาก็บอกว่า ไม่ไม่ได้บูลลี่นะไม่มีเงินสร้างบ้านแต่มีเงินซื้อรถอันนั้นไม่ใช่รถหนูรถพี่เน รถพี่เนนะคะ คันนั้นพี่เนซื้อเงินสดนะครับรถพี่เนนะครับ เดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดนะไม่ใช่รถหนูนะคะรถพี่เนรถในหัวนะครับ รถในหัวเนหลายคนที่ที่ติดตามกันนะที่รู้ว่ามันเป็นรถพี่เนนะคะแต่ก็คือคนที่ไม่ไม่ไม่รู้ที่ไม่ติดตามจริงๆหรือไม่รู้จริงก็ ก็คือไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นรถพี่เนแต่เป็นตอนนั้นคือรถพี่เน รถของครูไปไหนรถอยู่กับแม่ให้แม่ใช้ค่ะ แล้วก็แบบเอ้ยไม่ใช่หนูยังไม่อยากสร้างแต่หนูยังไม่ได้ที่หนูก็เลยยังไม่สร้างบ้านนะคะแต่คณะมันเป็นรถพี่เนหนูขับไป สอบหนูเอารถพี่เนกลับไปสอบเพราะพี่เนติดธุระ พี่เนติดธุระที่กรุงเทพครับหนูก็เลยเอารถพี่เนไปนะ นะคะอันนั้นเขาซื้อตังค์สดเลยนะ แล้วเหมือนบอกทำไมไม่บอกไม่โพสต์บอกว่าซื้อรถล่ะ คือเขาก็เหมือนเขาไม่ได้เป็นคนที่พี่เนเขาไม่ได้เป็นคนที่ ต้องแบบ ต้องบอกต้องอวดต้องอะไรอะไรต้องแบบต้องบอกให้ทุกคนรับรู้ไหมนะคือคนที่รู้ก็รู้นะแม่นึกออกไหมล่ะ นั่นแหละ นั่นแหละครับกับรถเขาไม่ใช่รถหนู เจ้าคุณเบียร์ขอบคุณครับ เนาะ สำเนียงไปทางไตแล้วจ้ะ